แต่ว่าตอนเกิดเรื่องเนี่ยนะยี่สิบห้าถูกค้นบ้านยี่สิบหก นะก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็ชักธงรบ
ครับ
แล้วก็พูดอยู่คำหนึ่งเป็น คำใหญ่คำโตมาก ผมมีข้อมูลในมือเยอะถ้าเปิดเผยออกมาเมื่อไหร่รับรอง จะตายกันเกลี้ยงเลยตายกันสำนักตายกันยกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย โอ้โหฟังดูแล้วนี่ มึนตึ๊บกันทั้งประเทศเหมือนกันนะ
คำพูดเนี่ย ผมก็ฟังอยู่นะ ผมตกใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ตกใจในสิ่งที่เขาพูดนะ ตกใจว่าเขาพูดทำไม
เอาอันแรกก่อน ไม่ได้ตกใจในสิ่งที่เขาพูดทำไมไม่
เพราะว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเป็นที่รับรู้กันทั่วๆไปนะครับว่า เอ่อ ตำรวจเนี่ยภาพพจน์เนี่ยไม่ค่อยดี ส่วยสติ๊กเกอร์ก็ดีเนี่ย ส่วยสติ๊กเกอร์เนี่ย ที่เป็นส่วยรถบรรทุกเนี่ย ถามว่า ทุกคนรู้ไหมว่า เงินส่วยไปถึงไหน
อืม
นะครับ หวยใต้ดิน นะครับที่เปิดกันแพร่หลาย มันต้องจ่ายส่วยไหม นะครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างเอามองง่ายๆวินมอเตอร์ไซค์ต้องส่งส่วยไหม รถตู้ต้องส่งส่วยไหม นะครับ อันนี้คือพื้นฐานทั่วๆไป
อาจารย์วิเชียรคิดว่าข้อมูลในมือบิ๊กโจ๊กคืออะไร
มันไม่ใช่ไอ้พวกที่ผมพูดเมื่อกี้หรอกครับ
อ่านั่นสิ
มันอาจจะสูงกว่านั้น
เขาก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์บิ๊กโจ๊กรู้ว่าบิ๊กไหนใครรับ
ว่า
ส่วยรับผลประโยชน์ บิ๊กไหนใครทำผิดเรื่องอะไร ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่
ถ้าเปิดเผยออกมาเนี่ยรับรองตายกันยกกลมอย่างนี้
มันเป็นเหมือนกับว่าฐานพีระมิดคือการกระทำผิดต่างๆซึ่งไม่ได้รับการแก้ไขเพราะว่าทั้งหมดมันเข้าไปสู่ยอดพีระมิด
อืม อืม
หนักกว่านั้นคือยาเสพติดนะฮะ
เลย
อ่ายาเสพติด
อื
นะครับพนันออนไลน์
ม
นะ
อืม เขาบอกว่า
สูงสุดเนี่ยคือเรื่องพวกนี้
การที่บิ๊กโจ๊กไม่เปิดเผยนี่อ้าว คุณไม่เปิดเผยคุณผิดไหม ไม่ผิด
จริงๆก็ผิดสิครับ
ผิด
เพราะคุณพูดว่าคุณรู้ความผิดแต่คุณไม่ดำเนินการ หรือคุณไม่ดำเนินการคุณก็ต้องแจ้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ดำเนินการ
ก็บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กบอกผมไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองอ่ะ
เออ ผมไม่เข้าใจว่าที่ท่านพูดคำว่าทุบหม้อข้าวตัวเองเนี่ย หม้อข้าวของท่านคืออะไรครับผลประโยชน์ประเทศชาติคือหม้อข้าวเปล่า หรือผลประโยชน์ของท่าน
อืม
ผลประโยชน์ของหน่วยงานท่านกับผลประโยชน์ประเทศชาติใครใหญ่กว่ากัน
อันนี้เราพูด
นะครับอันนี้ก็ต้องคิดนะต้องคิด
พูดโดยหลักการนะอืม
นะโดยหลักการเหนื่อยนะเพราะคุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐคุณกินเงินเดือนของรัฐ
เมื่อกี้อาจารย์วิเชียรบอกว่าคือไม่เข้าใจว่าท่านพูดทำไมใช่ไหม
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
อันนี้คือมีความสงสารท่านหรือยังไงฮะ
คือบางครั้งเนี่ย สภาวะ นะการกดดันเนี่ยมันทำให้บางคนอย่างที่ท่านพลเอกชาติชายพูด
อืม
ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด
อืม
พอพูดเสร็จคำพูดเป็นนายเราโอ้คนไปแคปคำพูดเนี่ยอย่างท่านสำราญยังแคปมาพูดเลย
อืม อืม
แล้วคิดว่าคนที่ไม่ชอบท่านจะไม่แคปคำพูดนี้จะไปขยายผลเหรอ
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกวลีเด็ดเลยล่ะที่จะต้องติดตัวท่านอีกนานเลย
ม อีกนานนะ
อีกนานเลยเป็นวลีเด็ดนอกจากจะเป็นโจ๊กอัคนีนะครับโจ๊กอะไรอะไรหวานเจี๊ยบ
โอ้โห เนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหพอท่านทนายตั้งให้ฉายาใหม่โจ๊กอัคนีนะ มันเลยกลายเป็นเผาไหม้ตัวเองเลยนะ
คือพระอาทิตย์เนี่ยมันร้อนนะฮะถ้าเข้าใกล้มากมันก็ร้อนความจริงคือพระอาทิตย์คุณเข้าใจความจริงมากเกินไปแล้วครับความจริงก็คือ
อืม
ความจริงขององค์กรของท่านซึ่งเป็นเรื่องอาจจะไม่ดีงามแต่จริงๆแล้วต้องค่อยๆแก้ไขนะครับปล่อยไว้ไม่ได้นะครับไอ้สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยต้องต้องพยายามลดลงให้มากที่สุด
อืม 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 อืม